โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง Seven call V one กันด้วยเลยนะครับ <coughs> วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกมแมปผีนะครับ เป็นแมปผีไทยนะครับ เป็นผู้สร้างเดียวกับ อะไรสักอย่างนึงนี่แหละ มาเราเริ่มผีแรกก่อนเลยนะครับ ผีข้องก้อยเข้าไปเลยครับ เรื่องนะครับ อ๋อเขาจะพูด I am Trace อ๋อ วันนี้เขาจะนอนนะครับ นอนในป่า อ่ะ เขาก็นอนกันแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ คนนี้บอก ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายเลย อันนี้ก็ เขาบอกก็หลับตามปกตินะครับ อีกคนหนึ่งบอกรู้สึกหลับไม่ค่อยสบายเลย หลับไปคืนนี้นะครับ คืนที่สอง หลับกัน พี่ประมาณนี้ ตื่นมา เออ ฉันเจอผี มันคืออะไรอ่ะ What is that นะครับ เฮ้ย เขาเห็นเพื่อนกำลังโดนดูดเลือดจากตรงเท้านะครับ ตะกี้ที่เขาถามว่า มันคืออะไรอ่ะ No ไม่นะเพื่อนฉันตายนะครับ จบแล้วหรือยังวะ อ่ะ จบแล้ว ตูนี่ที่แล้วกูจะกลับยังไง ไอ้สัตว์เอ้ย กลับยังไม่ได้เลยเนี่ย ต้องรีเซ็ตตัวละคร ต่อไปนะครับ เราไปดูผีต่อไปกันเลยดีกว่า นั่นก็คือกองกอยเสร็จแล้วก็คือ ผีปอบ อ่า เริ่มมานะครับ มีสองคนนี้นะครับ บอกว่า เขาจะไปล่าท้าผีที่บ้านนะครับ บอกแม่ครับ ไปกับบ้าน บ้าน พาเพื่อนไปบ้านแม่เขานะครับ อันนี้ลูกก็สวัสดี ไอ้นี่ก็ ผู้หญิงก็บอกเพื่อนว่าสวัสดีนะครับ ส่วนนี้ก็สวัสดีแม่เขานะครับ ผู้ชาย โอเค แม่แม่งเด็กตับอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ ไอ้ผู้ชายก็ถามว่า เอ้ยแม่ แม่กินอะไรอยู่ครับ นะ อ่า แล้วแฟนก็ไปเห็น เออ เห็นแม่แม่งกัดคอครับ กัดคอผัวเพื่อนมันอยู่นะครับ เข้าไปต่อปุ๊บก็กระชากไส้ออกมากินนะครับ ผู้หญิงนี่แบบจะหนีแล้วนะครับ แม่มันตาเขียวแล้วแบบ บอกว่าอย่าเข้ามานะนะครับ แม่กูมาจะมากินตับอีนี่บอกไม่ ตาย ที่ไหนได้ ลูกแม่งเด็กตับ แม่แม่งให้ร่างลูกไปนะครับ ต่อไปไปดูหนังผี ต่อไปกันต่อเลยนะครับ เรื่องผีต่อไป มันเป็นการรีวิวนิดหน่อยนะครับ ไปดูกันต่อเลยครับ เราดูผีปอบ ผีกองกอย แล้วก็ผีต่อไปเป็นผี อะไรเนี่ย กุมารทอง โจรจะมาปล้น ปล้นบ้าน <coughs> วันนี้จะได้มาปล้นบ้านแล้วเว้ย เข้ามาปล้น เชี่ยเอ้ย อันนี้ถูกล็อกไว้นะครับ โจรบอกแบบนี้ แบบอะไร เหมือนโจรไม่ได้ยินเสียงอะไรนะ เหมือนคนไม่วิ่งอยู่ที่บ้าน โจรก็งงว่าเจอเด็ก ถือมีดไว้ <laughs> กุมารหุ่นจัดไอ้เหี้ย เดินไปต่อนะครับ ปาก ฟัน โจรก็ร้อง อ้อ ตาหลุดไปแล้ว Where is he? นะครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับ ก็โดนกุมารทองฆ่าตรงนี้ อ้อ ไอ้แคมมูมันมาได้ไงนะครับ อ้อ พี่ชาย พี่ชาย พี่ชายนะ ประมาณนี้ <coughs> เจอกันผีต่อไปเลยนะครับผม ต่อไปเป็นผีกระสือ <coughs> แม่งมียาวเลยสัตว์ อ่าก็มีคนนะครับ เข้าไปในป่านะ เข้าไปเอ้ย เห็นแสงไฟอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เห็นแสงไฟอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ วับวับอยู่ตรงนั้น อ้อ เจอกระสือนะครับ ปับเด็กตับ อ้อ <coughs> แล้วกระชากไส้จบ จบเร็วจังวะ ผมก็จะรีวิวผีทั้งหมดในแมปนี้ให้หมดนะกันนะครับ พยายามนะ กระสือไปแล้ว ต่อไปเป็นผี นางตะเคียน ใช่ไหม อ่า เขาบอกว่าผีจงมานะครับ ไอ้ผีไม่เห็นมีเลย ต้นไม้ ต้นไม้ตะเคียน ผี อ่า ร้องเรียกผี ผี แล้วก็หนีกลับบ้านดีกว่า หนีกลับบ้านดีกว่า เฮ้ย เขาถามว่าสาว เขาถามว่า เฮ้ย ผู้หญิงนี่มาจากไหนกันนะครับ นี่ก็บอก เฮ้ย รีบกลับบ้านดีกว่านะครับ อันนี้ <coughs> เจนเคียนบีบคอ อ้า อ้า ตาย จบ นางตะเคียน ต่อไปผีเปรต ต้องผีอีกสุดท้ายอีกสองผี เริ่มเรื่องมาก็ เดี๋ยว นี่ก็ถามว่า I stop for mom นี่ครับ Where is your get your money ขอเงินนะครับ ก็บอกว่าอยู่ที่แม่นะครับ เงินอยู่ที่แม่นะ <coughs> นี่ครับ มันอยู่ไหน เงินอยู่ไหนนะครับ นี่ก็ เฮ้ย อย่านะครับ ตุบ โอ้ ตาย จุดๆๆนะครับ ตกใจครับ ตับ ตายเหมือนกัน นี่ครับ บาปของคนปล้นเงินก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อไปนะครับ เราไปดู อันนี้เป็นอะไร นางตานี กับกระหัง นางตานีก่อนละกัน นี่ก็แบบกี่โมงแล้วนะ นอนอยู่นะครับ ไอ้นี่ก็เจอผู้หญิงนะครับ เฮ้ย นาย ไปเล่นด้วยกันไหมนะครับ ไอ้นี่ก็ตอบไปเย็ดนะครับ มึงไม่รอดแล้วไอ้สัตว์ นี่ก็โอ้ ฉันแค่ฝันไปเหรือเนี่ยนะครับ อันนี้ก็บอก เฮ้ย ฉันไม่ได้ฝันไปนี่นา โอเค นี่ก็ นี่ก็บอก you are asleep want to kill you ฉันจะฆ่าคุณ ถ้าแกหลับฉันจะฆ่านายแน่ โอ้ I am sorry ครับ ฉันขอโทษ อ้า โดนปลิก ไปหนึ่งทีแล้วก็ล้มตาย แม็ก ไม่นะ แม็ก ตื่นสิแม็ก นะครับ อื้อหือ แฟนก็ร้องไห้โดนตะเคียนล่อนะครับ ต่อไปไปดูผีตัวสุดท้ายกระหัง เฮ้ย เราก็ต้องเดินไปเดินนะนะ โอเค จะเป็นยังไงไปดูกัน อ่า วันนี้มันเดินกลางดึกนะครับ มาถามว่า เฮ้ย นั่นอะไรน่ะ สงสัยนะครับ นั่นอะไรน่ะ เฮ้ย ทางมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย นั่นอะไรน่ะ มืดป่านนี้ยังมีคนอยู่หรือเปล่านะครับ อ๋อ โดนกระหังไล่นะครับ รู้แดด อ๋อ ตุบ แบกไส้จบ <coughs> โอเคนะครับ สำหรับแมปเกมนี้ผมก็ให้ถือว่าดีใช้ได้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่แมปหน้า สำหรับแมปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่แมปหน้า สวัสดีครับ